สวัสดีค่ะ ท่านผู้ที่เลื่อมใสในวิชาโหราศาสตร์ไทยทุกท่านนะคะ พบกับอาจารย์มณีนาคราช พลิกชีวิตลิขิตชะตาด้วยบารมีแห่งดาว และบารมีแห่งบุญนะคะ เจาะดวงส่องดาวไตรมาสแรกสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของลัคนาราศีตุลนะคะคำทำนายพร้อมด้วยคำแนะนำการทำบุญการสูตรสวดมนต์ให้ถูกดวงและถูกดาว ติดตามได้ช่วงท้ายนะคะ ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลัคนาราศีตุลนับว่าเป็นเวลาแจ้งเกิดค่ะ เปลี่ยนวิทยาฐานะอวยชัยอวยยศได้บ้านได้รถ สมหวังดังปรารถนาค่ะ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ลัคนาในที่นี้หมายถึงการที่นำวันเดือน ปีเกิดและเวลาเกิดเป๊ะๆของคุณนะคะ ไปผูกดวงวางลัคนากับโปรแกรมที่น่าเชื่อถือได้ หากลัคนาคุณที่จะสถิตราศีตุลดูคลิปนี้ไปเลย ก็อนุโลมให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนโดยประมาณแต่คุณไม่ทราบเวลาเกิดอนุโลมให้ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกับคนเกิดลัคนาราศีตุลได้เลยนะคะ ลัคนาราศีตุลเป็นแม่ธาตุลม ส่งผลให้คนเกิดลัคนาราศีตุลมีความกระกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวคิดปุ๊บทำปั๊บ ชอบแต่งตัวชอบสรรหาของกินของอร่อย และมีเอกลักษณ์โดดในการแต่งตัวที่โดดเด่นมาก เป็นไปตามดาวประจำตัวของคนเกิดลัคนาราศีตุลคือดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของความสวยความงามค่ะ คนเกิดลัคนาราศีตุลจะต้องดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่เป๊ะไม่ออกจากบ้านค่ะ จะเห็นได้ว่าดาวประกายพฤกษ์หรือดาวศุกร์เนี้ยจะส่องแสงโดดเด่นสะดุดตาบนท้องฟ้าตลอดเวลาจะมีส่งผลให้คนเกิดลัคนาราศีตุล มีบุคลิกหน้าตาที่ดึงดูดใจและมีเสน่ห์ติดตาตึงใจแก่ผู้พบเห็นยิ่งนักค่ะ ปีที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีตุลจะมีผลหรือมีดวงด้านดีด้านบวกมากกว่าด้านลบค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็เดินดีเกื้อกูลแก่ดวงชะตาเกิด แล้วประกอบกับดาว พระราหูแม้อยู่ในเรือนของคู่ศัตรูแต่อยู่ในเรือนภพของสุภะอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์โครงการอะไร แล้วทำให้เกิดเป็นที่รู้จักเป็นที่เคารพ เพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาในช่วงปี หกสาม ดาวพฤหัสบดีสถิตในเรือนของภพสหัชชะเป็นเกษตร คนเกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยได้เดินทางอยากจะไปไหนก็ได้ไป ได้พบปะผู้คนในผู้มีศีลมีธรรมคนดัง จนส่งผลให้ตัวเองคนลัคนาราศีตุลเป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพของคนในหมู่มากในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสแรกตั้งแต่มกรากุมภามีนาสามเดือนนี้นับว่าเป็นเวลาแจ้งเกิดของคนเกิดลัคนาราศีตุลค่ะ จะโดดเด่นที่สุดในเรื่องของเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง เพราะดาวพฤหัสบดี โคจร เข้าสู่เรือนภพที่สี่ตามตำราว่าเป็นเกณฑ์หอมหวนปทุมเกณฑ์ พระรหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย หากแม้ชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงค่ะ มีโอกาส อวยชัยอวยยศ ถ้าสอบแข่งก็มาแรงแซงทุกโค้งค่ะ ดาวพระเสาร์ก็โคจรเป็นเกษตร เกษตรแปลว่ามั่นคงยั่งยืนถาวร และพ่วงด้วยณละอุดมเกณฑ์คุณจะสุขสมบูรณ์ ลงหลักปักฐาน ได้บ้าน ได้รถ สมหวัง สมปรารถนาในช่วงไตรมาสแรกนี้นะคะ การงานในช่วงเดือนมกรากุมภา นับว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นมากๆ เพราะว่าดาวหลายดวง ส่งผลดีแทบจะทุกดวงเลยนะ อยู่ในจุดหรือมุมดีและได้เกณฑ์ดีเกื้อกูลแก่ดวงชะตาเกิดของคนเกิดลัคนาราศีตุลยิ่งนัก โดยเฉพาะดาวประจำตัวของคุณนะคะ โคจรเป็นสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาหากแม้ชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงดาวพฤหัสบดีที่ตะลอไปเป็นสี่กับดวงชะตาในเดือนมกรานี้คุณมีดาวถึงสองดวงที่เข้าปทุมเกณฑ์และประกอบกับดาวก็เป็นลุมในเกณฑ์เขาเรียกณระอุดมเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภไม่ว่าจะเป็น ดาวคำพูดการเจรจาดาวพุธ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดี ได้เกณฑ์หมดอยู่ในเรือนของพันธุส่งผลให้เดือนมกรากุมภาของคนเกิดลัคนาราศีตุลคุณจะได้ข่าวดีเรื่องงานค่ะคุณจะได้ข่าวดีเรื่องของเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งคุณจะได้ข่าวดีของบ้านรถที่ดินคุณจะสุขสมหวังสมปรารถนาไปไหนใครรักมีแต่คนเมตตาดีงามจ้านัดในเดือนมกรากุมภาคมนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนเรื่องของความรักดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนคนรักและการงานของคนเกิดลัคนาราศีตุลเป็นเกษตรตั้งแต่มกรากุมภาสองเดือนนี้คนที่มีคู่ตอนนี้เผ คู่ครองจะเอาใจกระแสะเป็นพิเศษ แต่สำหรับคนที่โสด หัวใจคุณว่างในช่วงมกรากุมภาจะเจอคนที่สาย healthy เข้ามานะคะ ดูแลร่างกายตัวเองเป็นอย่างดี ชอบออกกำลังกาย มั่นคงในเรื่องของการทำงานและการเงินค่ะ นั่นหมายความว่า สอง เดือนในเรื่องของความรักหัวใจของคนเกิดลัคนาราศีตุลเปิดใจได้ค่ะ เรื่องการเงินค่ะ งานดีเงินงานเยอะเงินแยะเงินเข้ากระเป๋ารัวๆตอนนี้สำหรับคนที่มีคู่ คู่ครองก็จะนำเงินนำโชคนำลาภมาให้ค่ะ โอ้สองเดือนดีงามจัดนักนะคะ พอมาสู่เดือนมีนาคม ดาวก็ยกจากเรือน ดาวยกจากเรือน ภพที่สี่เข้าสู่เรือนภพที่ห้าพุธอาทิตย์ ศุกร์นะไปหล่อเดือนมีนาคมไปหล่อไปอยู่ในเรือนของปุตตะโปรเจกต์โครงการนับว่าเป็นจังหวะที่ เหมาะแก่การเริ่มอะไรใหม่ๆรับตำแหน่งใหม่ โพดเริ่มการผลิตหรือรายการผลิตใหม่หรือรับบริวารมาใหม่ๆเสริมทัพแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนมีนาคมนะคะดาวการเงินของคุณค่ะโคดาวการเงินคือดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่เรือนมรณะหลักๆเลยนะคนที่มีคู่ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกับคนรักหรือจะเสียทรัพย์เพราะคนรักในการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบุตรบริวารในช่วงเดือนมีนาคมนะคะสำหรับใครที่หัวใจยังว่างไม่มีใครเข้ามาขายขนมจีบในช่วงมกรากุมภาพอเดือนมีนาปั๊บให้หยุด สี่สิบห้า วันปิดประตูหัวใจอย่าให้ใครเข้ามาเพราะว่า คุณจะเข้าตำรากินน้ำใต้ศอกนะคะอดทนรอเวลาเปิดค่อยเปิดหัวใจหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนค่อยว่ากันในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนาราศีตุลค่ะ รู้ทันดาวก้าวทันดวงในขณะเดือนมีนาคมนี้ดาวพระอังคารเทพเจ้าแห่งสงครามเจ้าเรือนการงานและความรักของคนเกิดลัคนาราศีตุลโคจรเข้าสู่มุมมรณะหรือเกณฑ์พินทุบาทนั่นเองค่ะต้องรู้ทันดาวอย่าใจร้อนอย่าบูมบามอย่ามุทะลุค่ะต้องมีสติและเตือนสติตัวเองตลอดเวลาในช่วงเดือนมีนาคมนะคะและสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังคืองดการลงทุนใดๆเพราะเงินของคุณไปเป็นพินทุบาทอยู่ในเรือนมรณะมันอาจจะเป็นจังหวะที่คิดผิดทำพลาดหนึ่งเดือนนี้อย่าลงทุนสองงดการผ่าตัดไม่ว่าจะผ่าตัดเล็กหรือผ่าตัดใหญ่ตามตำราว่าเป็นเกณฑ์ที่เสียเลือดเสียเนื้อไม่ดีแก่ดวงชะตางดผ่าตัดนะคะในช่วงเดือนมีนาคมค่ะแล้วก็งดเปิดใจสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ประคับประคองอย่าใจร้อนสำหรับคนที่หัวใจยังว่างก็ให้ปิดประตูหัวใจสัก สี่ สิบห้า วันหลังวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนคุณค่อยว่ากัน เคล็ดเกร็ดมงคลเสริมดวง ในช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ในเรือนของมรณะ ก็แนะนำนะคะให้การทำบุญโดยการให้ชีวิตค่ะ ไปซื้อปลาที่ตลาดปล่อยเนาะมันจะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะก็แนวทางการทำบุญและปล่อยการทำบุญปล่อยปลาให้ได้อานิสงส์นะคะ หนึ่ง ไปหาซื้อปลาที่แผงที่ตลาดเอาไปปล่อยเพราะปลาพวกนี้ เขาจะถูกฆ่า แต่เราไปไถ่ชีวิตเขาและไปปล่อยนั่นคืออานิสงส์จะบังเกิดค่ะ สอง คุณก็ต้องหาแม่น้ำหาสถานที่ที่จะปล่อยอ่ะที่ใสสะอาดที่ดูแล้วเขาจะดำรงชีวิตสืบต่อสืบลูกสืบหลานได้นี่ก็คืออานิสงส์ค่ะ สาม เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ ก่อนที่เมื่ออ่าก่อนที่คุณจะ ทำการปล่อยปลานั้น ให้กรวดน้ำลงถุงปลาคุณก็นำน้ำเปล่าที่เตรียมไว้นะคะแกะถุงแล้วก็กรวดน้ำแนวทางการ อธิษฐานดังนี้นะคะพอคุณกรวดน้ำไปในน้ำถุงปลาแล้วคุณก็บอกว่านะโมตัสสะสามจบนะแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้ไถ่ชีวิตท่านให้รอดพ้นจากการเข็นฆ่าอยู่สืบลูกสืบหลาน ขอให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคุณไสยอวิชชาคุณของและคุณคนจงหายไปนี่คุณเทน้ำกรวดน้ำในถุงเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อย ทุกโศกโพยภัยหายไปตั้งแต่บัดนี้นี่แนวทางการปล่อยปลาที่ถูกวิธีและให้เกิดอานิสงส์ตามนี้นะคะ ดาวอังคารเป็นพินทุบาทเข้าสู่เรือนมรณะมาเรื่องของเจ็บอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียเลือดเสียเนื้อก่อนจะออกจากบ้านให้ว่าพระคาถาเมตไตรเมตไตรนสูตรฉบับย่อเมตัญจะสัพพะโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอะปริมาณัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านกล่าวไว้ว่าพระคาถานี้ หลวง สมเด็จโตให้กล่าวก่อนออกเดินทางหรือก่อนขับรถจะขจัดอุปัทวะอันตรายได้ดีนักแลค่ะ เคล็ดเกร็ดมงคลในเรื่องของการเสริมเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะคะให้สวดบูชาเทพพระรหัสบดีที่จรเป็นสี่แก่ดวงชะตาจะสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งและยศถาในรอบสิบสองปีนี้ด้วยการสวดพระคาถานารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพพระสัมสัมวิสเทพะวันละสิบเก้าจบค่ะ เสริมดวงเรื่องของ ได้บ้านได้รถได้ที่ดินตามบุญตามวาสนานะคะให้สวดพระคาถานาลายถอดจักรโสมานะกะลิทาโถวันละสิบจบจะเกิดความมั่นคง มั่งคั่งในเรื่องของบ้านรถที่ดินค่ะ คำทำนายเป็นเพียงไกด์ไลน์มิใช่คำประกาศสิทธิ์นะคะที่ว่ากันตามดวงดาวตามตำราที่ครูบาอาจารย์เขียนไว้คำทำนายจะประสบความสำเร็จ ปังปังดั่งดวงดาวที่กำลังเกิดขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาค่ะว่าคุณจะได้รับข้อมูลนี้ เหมือนน้ำขึ้นรีบตักไหมถ้าคำถ้าดวงดีให้นอนอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะตอนนี้เวลานี้คนเกิดลัคนาราศีตุลกำลังประสบความสำเร็จให้สู้ให้ลุยดวงคุณจะทะยานสู่ฟ้าแน่นอนค่ะสำหรับช่วงไหนที่ดาวแย่แม่มณีก็มีทางแก้ให้เรียบร้อยแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปคำทำนายนี้จะ เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาคลิป คลิปนี้นะคะนำไปใช้เป็นประกอบในการดำเนินชีวิตให้นำพาชีวิตดีๆมาสู่คุณค่ะถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อแผ่แด่คนที่คุณรักและเป็นกำลังใจให้แม่มณีในการทำคลิปดีๆมาสู่ทุกคนต่อไปนะคะ